สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีพฤษภทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคม 2568 เดือนของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เพราะว่าจะมีดาวตรีเทพดาวใหญ่ๆ 3 ดวงที่จะส่งผลกระทบต่อทั้ง 12 ราศีก็คือดาวพระพฤหัส ดาวพระราหู แล้วก็ดาวพระเสาร์จะย้ายในเดือนนี้พร้อมๆกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะส่งผลกับคุณอย่างไร ไพ่ทาโร่จะบอกอะไร ส่วนของเรื่องของดวงดาวก็คือ ดาวดวงแรกดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเข้าสู่ภพเรือน การเงินก็จะมีเรื่องของผลประโยชน์รายได้ลาภผลเงินทองที่จะมีมากขึ้น หรือจะมีการเปลี่ยนแปลงจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่คุณจะได้เงินได้ทอง ได้ผลประโยชน์รายได้ที่จะเพิ่มมากขึ้นจาก การงานก็ได้จากเรื่องของโชคลาภก็ได้ เพราะว่า ภพเรือน สุภะก็คือดาวพระเสาร์จะย้ายเข้าสู่ภพเรือนลาภะ สุภะลาภะเป็นผลดีการได้ผลประโยชน์ลาภผลเงินทองนะคะ ก็คือรายได้จะเยอะมากขึ้น เหมือนคาดหวังสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จได้ ได้รับผลประโยชน์เข้ามา แล้วก็ดาวพระราหูจะย้ายใน จากที่อยู่ในภพเรือนลาภะจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนกัมมะ แล้วก็ภพเรือนกัมมะเป็นดาวเจ้าบ้านก็คือดาวพระราหูอยู่แล้ว ดาวพระราหูกับบ้านตนจะมีเรื่องของการได้ ตำแหน่งเกษตรด้วยก็คือ การงานจะเติบโตแข็งแรงมีความมั่นคงเกิดขึ้น มีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของการงานโดดเด่นมากๆ แล้วก็มีเกณฑ์ได้รับผลประโยชน์รายได้ที่จะมากขึ้น ช่วงนี้อาจจะยุ่ง อาจจะเข้าสังคมเยอะขึ้น หรือ มันมีเรื่องของที่จะต้องทำมากขึ้นในส่วนของงานนะคะ แล้วก็ ดาวพระพฤหัสอยู่ในภพเรือนการเงินจะดีมากๆ ส่งผลให้คุณได้เงินได้ทอง ผลประโยชน์รายได้จะมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีพฤษภบ้างนะคะ ตามการแบ่งโหราศาสตร์ไทย ชาวลัคนาราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึงวันที่ 14 มิถุนายน การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมอย่างที่บอกทุกๆครั้งนะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัว ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ แต่ว่าวงเล็บว่าหมอหนิงยังไม่ได้เปิดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ ชมในคอนเทนต์อื่นๆ หรือคลิปย้อนหลังได้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีพฤษภ ดวงชะตาของคุณในช่วงที่ดาวตรีเทพย้ายในเดือนพฤษภาคม ชาริออตขึ้นมา การต้องบุกตะลุย การต้องสู้ การ เปลี่ยนแปลง Chariot อะค่ะ ก็คือการพยายามให้ถึงที่สุด มันมีในเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้น แต่คุณจะต้องเหมือนกับต้องไฟท์ต้องสู้ต้องลุยหน่อย เพราะว่า Chariot กว่าจะได้อะไรมาด้วยความสำเร็จ แต่เหมือนกับว่าต้องพยายามต้องบุกต้องลุยต้องสู้อะไรแบบนั้นนะคะ มันมีในเรื่องของความเหนื่อยเข้ามาด้วย แต่ว่าเหนื่อยแล้วประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน แล้วก็ Magician คุณพร้อมค่ะ ดวงชะตาบอกว่าคุณพร้อมที่จะเหนื่อย คุณพร้อมที่จะรวย คุณพร้อมที่จะชนะ เป็นเรื่องของการเหมือนกับช่วงนี้ยิ่งเดินทางยิ่งพูด ยิ่งทำอะไรของคุณมันดูคล่องแคล่วว่องไว แก้ปัญหาได้ดีขึ้น เหมือนกับพูดคุยกับลูกค้าหรือเข้าวงสังคมการพูดการเจรจาอะไรของคุณมันได้เรื่องของการประสบความสำเร็จได้เรื่องของผลประโยชน์เข้ามา เป็นช่วงที่คุณแก้ไขปัญหาได้ดี แล้วก็มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ ข่าวดีถึงตัว แล้วก็ Hierophant ผู้ใหญ่ให้การเกื้อหนุนนะคะ เป็นเรื่องของการได้โอกาสต่างๆ Four of Pentacles Seven of Pentacles แล้วก็ Eight of Swords Five of Pentacles Eight of Swords อัศวินถือเหรียญ มันมีเรื่องของความน่ายินดี มีเกณฑ์ได้ผลประโยชน์รายได้เข้ามาจากการที่คุณอาจจะมีความผิดหวังในเรื่องของการลงทุนหรือการได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วรู้สึกว่ามันกดดันไม่ได้ตามคาดหวังหรือการเงินมันไม่โฟลว์ไม่ฟื้นตัวจากความพยายามทุกๆสิ่งทุกๆอย่างของคุณมาก่อนหน้านี้ มันเหมือนเจอกับเรื่องของการสะดุดติดขัดทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจทำอะไรก็มีแต่เรื่องของปัญหา มันต้องแก้ไขกันไปตลอด แล้วก็เหมือนกับเรื่องของการเงินอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลัง การเงินมันสะดุดติดขัดมาก่อนหน้านี้ เหมือนจะได้ก็ไม่ได้เหมือนมันมีเรื่องของปัญหาภาวะของการเป็นหนี้เป็นสินหรือรายจ่ายที่มันเยอะมากๆ ตัวของคุณมันอาจจะแบบเหมือนกับว่ามองในด้านของการลงทุน คิดว่ามันได้ คิดว่ามันทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จ แต่มันไม่เป็นเหมือนสิ่งที่คุณคาดหวัง มันไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่คุณได้ตั้งไว้ ก็มีในเรื่องของความท้อแท้เนาะที่มันเกิดขึ้นกับคุณ มันเป็นความกดดัน เพราะมันต้องใช้ต้องจ่ายในเรื่องของการเงิน ก็เป็นช่วงที่คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ การสู้การลุยของคุณในช่วงที่ผ่านมาอาจจะยังไม่ถึงจังหวะเวลาเนาะ ช่วงนี้มันมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสดีๆเข้ามา มีเกณฑ์ที่คุณจะได้สมหวังกับสิ่งที่คุณ เฝ้าทำหรือพยายาม มีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่จะเล็งเห็นความสำคัญ ก็เป็นเรื่องของการ ได้เก็บเงินเก็บทอง ได้โอกาสดีๆเข้ามา แล้วก็บางท่านอาจจะเข้าหาผู้ใหญ่ในช่วงนี้จะเกิดผลสำเร็จ ก็เป็นช่วงของการแบบว่าผู้ใหญ่เอ็นดูในช่วงนี้นะคะ ได้โอกาสของการได้ งานใหญ่ๆ หรืองานที่จะสร้างให้คุณได้เม็ดเงิน ได้ผลประโยชน์รายได้ที่จะมีมากขึ้น ก็เป็นเรื่องของการได้ดังใจ มีโอกาสดีๆเข้ามาก็คว้าไว้นะคะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องขยัน ยิ่งขยันยิ่งดี ยิ่งได้ทรัพย์ ยิ่งได้โอกาสของการได้เงินได้ทอง มีความร่ำรวยเข้ามา เป็นช่วงที่คุณยิ่งพูดแล้วก็จะยิ่งนำความสำเร็จเกิดขึ้น พูดแล้ว เหมือนกับวาจา ให้สิ่งดีกับคุณ พูดแล้วได้เงินได้ทอง พูดแล้วผลประโยชน์รายได้มันมีเข้ามา ช่วงนี้ยิ่งดีลงาน ยิ่งเจรจา ยิ่งต่อรอง หรือการเข้าหาลูกค้า การเข้าสังคมของคุณ จะนำผลประโยชน์จากการดีลของคุณนะคะ เพราะโดดเด่นมากๆในเรื่องของดาวพระพุธ ดาวพระพุธแล้วก็การเดินทางขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในเรื่องของการงาน งานมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยน มันมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง แต่เปลี่ยนแล้วดีขึ้น แล้วก็คุณมีประสบการณ์ ไม่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านไหนก็แล้วแต่คุณสามารถที่จะ ก้าวข้ามผ่านปัญหาได้ แต่บางครั้งคุณอาจจะต้องเหนื่อยคนเดียวอะค่ะ เพราะว่าการที่คุณทำงานแบบเป็นกลุ่มมาก่อนหน้านี้เนาะ มันไม่เกิดผลประโยชน์ อาจจะแบบมันไม่สำเร็จอะค่ะ แต่ถ้าคุณทำงานคนเดียว คุณจะดูเติบโต มันมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จด้วยตัวของคุณ ความเพียรเนาะ ก็เป็นเรื่องของการถูกสนับสนุนจากผู้ใหญ่ การถูกเอ็นดู ความแน่วแน่ คุณดูตั้งมั่นอยู่บนพื้นฐานของความ มุ่งมั่นตั้งใจเนาะ มันถูกเล็งเห็นความสำคัญนะคะ แล้วก็ฝีมือของคุณดีในช่วงนี้ การงานดูโดดเด่น มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง งานดูมีเรื่องของความ ต้องเหมือนต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า หรือการต้องลุย การต้องเข้าหาลูกค้า เหมือนมันย้อนแย้งภายในใจของคุณก็ได้ ตัวของคุณอาจจะอยากอยู่สันโดษ อยากทำงานคนเดียว แต่ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องที่จะต้องเดินทาง เรื่องที่จะต้องแก้ไขปัญหา นอกสถานที่หรืองานเร่งงานด่วนที่ต้องทำให้คุณแบบยุ่งๆอ่ะ วุ่นๆอ่ะ และต้องเข้าหาสังคมเยอะๆจะดี แต่ว่าเหมือนคุณ เหมือนคุณรู้สึกวุ่นวายหรือไม่ก็มันมีข้อขัดแย้งภายในใจ เพราะว่า Hermit ขึ้นมา การทำงานคนเดียวของคุณ คุณรู้สึกมันสบายใจ และทำให้คุณแบบ มันมีความไหลลื่นทั้งเรื่องของไอเดีย ความคิดต่างๆเนาะ แต่ว่า ดวงขึ้นมาประมาณว่าคุณเข้าหาสังคมจะดีกว่า เข้าหาผู้คนเขาจะสามารถช่วยคุณได้ ถึงมันจะทำให้คุณเติบโตแบบรวดเร็วไม่ได้ แต่มันก็เป็นเรื่องของความมั่นคงยั่งยืนในเรื่องของการงาน มันมีเกณฑ์ได้ขยับขยาย แล้วก็เติบโต เหมือนคุณมีแค่มือเดียวอย่างเงี้ย คุณทำคนเดียวมันก็ได้แค่มือเดียว แต่ถ้ามี10มือ มันทำ10มือ มันก็ได้เงินมากขึ้นอีกเยอะเลยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกเนาะ มันเป็นเรื่องของ ประสบการณ์ แล้วก็มันเป็นเรื่องของความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ คุณเชี่ยวชาญในส่วนของคุณนะคะเหมือนมันเป็นสไตล์การใช้ชีวิตการทำงานของคุณเนาะ มันไม่ชอบทำงานเป็นกลุ่มอะไรแบบนั้น เหมือน มันทำงานเป็นกลุ่มก็จริง แต่สุดท้ายคุณก็จะต้องมาแก้ไขและทำงานเหมือนทำงานคนเดียวอยู่ดีเนาะ แต่ยังไงงานก็จะดีขึ้นนะคะ มันมีเกณฑ์ที่จะ เกิดผลสำเร็จเกิดขึ้น มันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี การถูกเอ็นดูจากผู้ใหญ่ การถูกสนับสนุนจากผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของ การเงินเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศีพฤษภ ฝันกลางวัน ครูใหญ่ ทบทวน ดูคุณจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเนาะที่มันมี เหมือนกับว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง หรือมันมีความสะดุดติดขัด ในเรื่องของการเงินที่ผ่านมา คุณอาจจะรู้สึกว่ามันผิดหวังเนาะกับการที่อาจจะช่วยคนอื่นไปในเรื่องของการเงิน แต่พอตัวของคุณมีปัญหาคุณกลับ หาทางออกไม่ได้ แล้วก็ขอความช่วยเหลือใครก็ไม่ได้ เหมือนกับเป็นเรื่องของการได้เรียนรู้คน การได้ตัดคนที่ไม่ดีออกจากชีวิตหรือคนที่ เหมือนกับคุณรู้ใจคนมากขึ้น รู้ว่าใครควรคบ ใครไม่ควรคบอะไรแบบนั้น มันทำให้ชีวิตของคุณมันง่ายขึ้น แล้วก็ไม่วุ่นวาย เพราะว่าคุณไม่ต้องเอาใจใส่กับทุกๆคน คุณรู้ว่าคุณควรโฟกัสกับใคร เป็นช่วงที่คุณอาจจะมี เรื่องของการปล่อยวางในด้านของจิตใจเนาะ ช่วงนี้มันมีเรื่องของการรักตัวเอง ก็เป็นโอกาสที่คุณจะได้เติบโตในด้านของจิตวิญญาณภายใน แล้วก็ การหยั่งรู้จิตใจคน เป็นเรื่องของการได้เงินได้ทองจาก เหมือนกับถ้าคุณไม่ช่วยเหลือใคร คุณก็จะสามารถยืนหยัดได้ด้วยการมีเงินมีทองของคุณน่ะ คุณได้ใช้ได้จ่ายเงินของคุณเต็มที่ไม่ต้องแบ่งปันให้ใคร ไม่ต้องช่วยเหลือใคร แล้วคุณรู้สึกมีความสบายใจ ไม่ต้องยุ่งวุ่นวายกับใคร แล้วคุณรู้สึกว่ามันดี ก็มีเกณฑ์นะคะ ที่ไม่ว่าคุณจะทำงานด้านไหนๆก็แล้วแต่การเงินของคุณมันจะคล่องขึ้น ก็เป็นเรื่องของการได้ อาจจะได้ไปเรียนต่อหรือได้ทำบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะถ้าก่อนหน้านี้อาจจะแบบใช้เงินไปโดยที่ไม่ได้คิดไม่ได้จดบันทึกหรือไม่ได้ คำนวณว่าตัวเองใช้จ่ายไปแต่ละเดือนเนี่ย มันใช้จ่ายเยอะมากแค่ไหนหรือ ไม่รู้ว่าใช้อะไรไปบ้าง เหมือนช่วงนี้คุณจะกลับมาเพื่อจดบันทึกเพื่อ บันทึกว่าตัวเองเดือนเดือนหนึ่งคุณใช้อะไรไปบ้าง ก็มันเป็นเรื่องของวินัยเนาะมีวินัยในการใช้เงินมากขึ้น แล้วก็คิดหน้าคิดหลังมากขึ้นในเรื่องของการเงิน มีใครมาขอหยิบขอยืมก็ปฏิเสธได้ เหมือนคุณ เหมือนมีเกราะป้องกันในด้านของ การมีประสบการณ์ในสิ่งที่ผ่านมาเนาะ เพราะการถูกหลอกถูกโกงหรือไม่ก็การแบบว่า ยืมเงินไปแล้วก็ไม่คืน มันทำให้คุณ คิดได้ แล้วก็ตัดปัญหาได้ เป็นช่วงที่คุณดูมั่นใจกับการทำบางสิ่งบางอย่าง บางท่านอาจจะไปร่ำเรียน ไปเรียนรู้กับสิ่งที่จะต่อยอดในเรื่องของการงานนะคะทำให้คุณได้เงินได้ทอง บางท่านก็ เหมือน คุณพร้อมแล้วกับสิ่งที่คุณอาจจะไป อาจจะ เรื่องของงานใหม่ก็ได้ มันมีโอกาสได้ทำบางสิ่งบางอย่างกับความพร้อมของคุณ มันเป็นการเลือกที่คุณรู้สึกว่ามั่นใจว่าคุณทำได้แล้วก็ทำได้สำเร็จ มันมีการเงินที่ดีเข้ามา เป็นช่วงที่คุณ พูดเจรจาอะไรก็เหมือนกับเคลียร์ปัญหาได้ดี แล้วก็การดีลงานก็ประสบความสำเร็จ ช่วงนี้การเงินเข้ามาโฟลว์ขึ้น แล้วก็มีข่าวดีเข้ามาในเรื่องของการเงินนะคะ ใครรอข่าวดีในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงิน แล้วก็ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินการเข้าหาผู้ใหญ่จะทำให้คุณแก้ไขปัญหาไปได้ในเรื่องของการเงินท่านจะช่วยคุณได้นะคะ ก็ดูการเงินมันโฟลว์ขึ้นเนาะ บางท่านก็อาจจะช่วงนี้อาจจะเสียเงินกับบุตรหลานบริวาร แล้วก็เสียเงินกับในเรื่องของการเดินทาง บางท่านก็ ช่วงนี้ต้องระวังค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายก็ยังเยอะอยู่ ถึงคุณจะแก้ปัญหาในจุดหนึ่งในเรื่องของการเงินไปได้ แต่ก็ยังมีเกณฑ์จะต้องจ่ายอยู่ เพราะ8ดาบขึ้นมา รายจ่ายรอบตัวเหมือนกัน หาเงินเก่งค่ะ แต่ว่ารายจ่ายเยอะ ก็อาจจะ เยอะเพราะว่าคนอื่นอาจจะไม่ใช่ตัวเองค่ะ เนี่ยคุณเป็นคนใจดีอ่ะให้บุตรหลานอาจจะแบบไปทุ่มกับลูกทุ่มกับหลานทุ่มกับคนรอบตัวจนแบบบางครั้งก็ลืมมองตัวเองเนาะ แล้วก็ไม่ เหมือนกับคุณไม่ทุ่มให้กับตัวเองบ้างความที่เป็นคนมีอำนาจเนาะอาจจะหมายถึงคุณดูแลคนหมู่มากอ่ะ ก็เหมือนจะต้อง ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้คุณ ปกป้องเงินของคุณได้ ไม่งั้นเงินคุณจะรั่วคุณอาจจะไป ออมเป็นทองออมเป็นทรัพย์สินที่ไม่สามารถที่จะเอาเป็นเงินไปใช้จ่ายได้ง่ายๆแบบนั้นจะดีกว่านะคะ แต่ยังไงการเงินก็ยังแข็งแรงนะคะเป็นช่วงที่ดาวพระเสาร์จะให้ในเรื่องของการ ได้ทรัพย์ คุณจะหลุดออกจากปัญหาในเรื่องของการเงินไปได้อย่างแน่นอนมีเกณฑ์จะได้ซื้อรถ แล้วก็มีเกณฑ์จะได้ซื้อสิ่งของที่มีมูลค่าให้กับตัวเองเป็นช่วงที่การงานจะ มีการ เข้าที่เข้าทางในเรื่องของการงานแล้วก็มีเกณฑ์ที่ งานจะเยอะงานจะยุ่งงานจะวุ่นแต่คุณจะได้เงินเยอะขึ้นนะคะ ท่องไว้ค่ะอย่าเหนื่อยเพราะว่างานจะเข้ารัวๆแล้วก็เงินก็เข้ารัวเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะคะในเรื่องของสุขภาพของคุณเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศีพฤษภ ทรหดโอ้คุณเป็นคนแข็งแรง คุณเป็นคนแข็งแรงนะจริงๆอ่ะแต่อาจจะเจอในเรื่องของความ toxic เนาะทำให้คุณแบบป่วยใจอะค่ะ แต่ตอนนี้กลับมาแข็งแรงขึ้นแล้ว ปรับสภาพตัวเองได้กลับมาแข็งแรงแล้วก็ บางท่านก็อาจจะหมายถึง อาจจะ คิดถึงเรื่องของการ กลับมาฟื้นตัว กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง อาจจะเสียเงินเปย์กับตัวเองในเรื่องของการแบบ อยากจะ ทำสวยทำหล่อหรือ เหมือนกับมันจะต่อยอดในเรื่องของการงานเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เป็นช่วงที่สุขภาพของคุณดีนะแต่คุณอาจจะมีเกณฑ์แบบว่าอยากจะไปทำสวยทำหล่อเพิ่มอ่ะเพื่อให้เหมือนกับการปรับโหงวเฮ้งอะค่ะทำให้ตัวเอง มีเงินเข้า อะไรแบบนั้นเนาะก็มันเป็นความเชื่อนะคะ มันเป็นโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในเรื่องของสุขภาพจะดีขึ้นคุณจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ อาจจะไปออกกำลังกายหรือการทำงานที่ยุ่งของคุณ บางท่านก็ ต้องระวังในเรื่องของ ออฟฟิศซินโดรมเนาะ ปวดคอบ่าไหล่อะไรแบบนั้นเพราะคุณอาจจะนั่งที่โต๊ะนานๆต้องเซ็นเอกสารเยอะๆหรือต้องอยู่หน้าคอมนานๆอะไรแบบนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของสายตาแล้วก็ระวังในเรื่องของการ เป็นโรคภัยไข้เจ็บเล็กๆน้อยๆตามฤดูกาลด้วย เพราะว่า คุณอาจจะภูมิตกก็ได้แบบนอนน้อยพักผ่อนน้อยอะไรแบบนั้น ก็โดยรวมแล้วสุขภาพไม่ได้แย่อะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของความรักกันบ้างความรักของคนที่โสดเป็นอย่างไร คนโสดคุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะถ้าไม่ถึงเวลาจริงๆคุณจะไม่ได้เจอหรอก ถึงจะเจอคุณก็จะพลัดพรากอ่ะเพราะมันไม่ใช่คู่แท้ ถ้าใช่ถ้าเป็นคู่แท้จริงๆคุณจะได้เจอแบบว่าคบกันได้ยาวนานคบกันอย่างมองตาก็รู้ใจอะไรแบบนั้นแต่ช่วงนี้คุณจะมีคนที่เข้ามาจีบอยู่นะแต่ต้องดูดีๆเพราะว่าอาจจะเป็นคนที่หวังบางอย่างกับคุณก็ได้ เป็นคนที่มาเปย์คุณได้เป็นคนที่แบบว่า เหมือนหวังบางสิ่งบางอย่างกับคุณเนาะอาจจะเป็นชาวต่างชาติอาจจะเป็นชาว ลัคนาราศีกรกฎหรือเป็นคนที่เกิดวันพุธก็ได้มีเกณฑ์จะได้เจอ หรือเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณเป็นคน ดูน่ารักมีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่มากความรู้เก่งในเรื่องของวิชาการ บางท่านก็อาจจะเป็นครูบาอาจารย์เนาะ เป็นคนใจดีค่ะ มีเกณฑ์ต้องดูดีๆนะคะว่า เขามาในแนวไหน เพราะว่าไพ่ของความว่าล่อลวงขึ้นมา มันมีเกณฑ์ที่อาจจะแบบเขาหวังบางสิ่งบางอย่างกับคุณ อาจจะผลประโยชน์บางอย่างหรืออาจจะหวังในตัวของคุณแต่ไม่ได้ จริงจังอะไรแบบนั้นก็ได้ต้องคุยดีๆศึกษาดีๆ ก่อนที่จะตกลงปรงใจอะไรแบบนั้นเนาะเขาไพ่ขึ้นมาประมาณนั้นคุณต้องยืนหยัดกับ ความรู้สึก อาจจะยังไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวหรือยังไม่จริงจังในเรื่องของ ความสัมพันธ์เพราะว่าต้องดูนานๆแต่ก็มีเกณฑ์นะอาจจะเป็นคนที่ใช่ในเวลาที่ถูกก็ได้ ค่ะต้องดูนานๆนะคะเพื่อให้เรามั่นใจเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร โอ้โหไพ่ขึ้นมาปิดบังขึ้นมาเลย คุณน่าจะหวังว่าสักวันหนึ่งความรักของคุณจะถึงขั้นแต่งงาน เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า มัน มีเรื่องของความไม่ไว้ใจเนาะ มันรู้สึกว่าเขาคนนี้มันมีอะไรเปลี่ยนไปมันทำให้คุณรู้สึก วิตกกังวลหวาดกลัวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น กลัวการถูกนอกใจกลัวการถูกบอกเลิกอะไรแบบนั้น แต่ว่า ถ้าสิ่งนั้นมันเปิดเผยมาถ้ามันเป็นความจริงคุณก็อาจจะ เหมือนกับคิดใหม่ทำใหม่เนาะ คุณดูรักตัวเองมากขึ้นนะคะ ถ้ามันเป็นเรื่องของการนอกใจ การผิดคำพูด หรือ สิ่งที่มันทำให้คุณ move on ได้ก็คือปัญหาต่างๆ ตอนนี้คุณได้วางกลยุทธ์บางสิ่งบางอย่าง หรือตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ตัวเอง ก้าวหน้าในเรื่องของการได้ความรักที่ดีกว่านี้ หรือคุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการทำงาน การหาเงินทองก็ได้ เพราะว่าตัวของคุณไม่ได้ขี้เหร่นะ คุณสวยมากๆ แล้วก็หล่อมากๆในบางท่าน ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องรอใคร เพราะว่าสิ่งดีๆก็รอคุณอยู่ อาจจะเจอกับคนที่ดีกว่า หรือเป็นคนที่ฟ้าประทาน มันมีเรื่องของ ผู้ใหญ่แนะนำให้เจอ หรือ เป็นคนที่เป็นเดสตินีของคุณก็ได้ มันมีเกณฑ์ได้เจอนะคะ เพราะว่า คุณต้องรู้สึกได้ด้วยตัวของคุณเองอะค่ะ ว่าคนคนนี้ ถ้าคุณเอ๊ะเมื่อไหร่นั่นแหละคือเป็นเซนส์ที่เขาบอกว่าสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้น ไม่ได้บอกให้ระแวงคู่ของคุณนะคะบางคนบางคู่ก็อาจจะไม่ถึงขั้นนั้น แต่ว่ามันมีเรื่องของความกังวลใจเนาะที่คุณยังรู้สึก ก็ ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ แต่ว่าไพ่ขึ้นมาบอกชัดเจนเลยว่าคุณใช้ความรู้สึกของคุณเอง คุณจะรู้ว่าคนคนนี้ มีในสิ่งที่คุณ ความรู้สึกนั้นใช่หรือเปล่า เพราะว่าความรู้สึกของคุณมันเซนส์ของคุณมันแม่นยำอะค่ะ ไพ่ขึ้นมาประมาณนี้ ก็ อยู่ที่คุณเนาะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่เป็นอย่างไร แน่วแน่ เป็นช่วงที่อารมณ์ร้อนหรือเปล่าคะ ช่วงนี้อาจจะต้องเก็บ ระงับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหน่อยเนาะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงหน้าร้อนด้วย ก็ เป็นช่วงที่จะต้อง เข้าใจกันหน่อย ต้องปรับความเข้าใจกันหน่อย เพราะคุณอารมณ์ร้อนไม่ค่อยฟัง ไม่ค่อย ยอม คิดว่าตัวเองถูกอยู่เสมอ แบบนั้นไม่ถูกนะคะ ต้องคิดใหม่ทำใหม่ เพราะว่า คำว่าคู่คุณจะไปในทิศทางการใช้อารมณ์ของตัวเองไม่ได้ คุณจะต้องรับฟังคนอื่น คุณจะต้อง เหมือนกับว่าเก็บอารมณ์ แล้วก็ มันจะทำให้คุณแบบไปต่อได้ในเรื่องของความสุข เพราะในช่วงนี้ดาวอาทิตย์เป็นดาวครอบครัวค่ะ ดาวพันธุ ดาวเจ้าเรือนพันธุ ไปตกอยู่ในภพเรือนวินาศ แล้วก็เป็นมหาอุดด้วย ก็ คุณจะมีอีโก้อัตราแรงอะค่ะ การพูดการเจรจาอะไรของคุณบางครั้งมันก็ดูแรงๆเกินไป หรือ มันจะเกิดข้อวิวาทะหรือเรื่องของปัญหาเกิดขึ้นได้ง่าย ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะคะ แต่ว่ายังไงก็ไม่มีเลิกกันหรอก แต่ว่ามันจะมีเรื่องของความทะเลาะ ต้องอดทนนะคะ อดทนอดกลั้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องใช้ตรรกะเหตุผล แล้วก็พยายามอย่าใช้อารมณ์ เพราะว่า ความรักของคุณมันดีนะ ครอบครัวดูมีความสุขดีอะแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวคุณนะคะ ที่ว่าบางครั้งคุณอาจจะมีอารมณ์ไม่ดี แล้วก็นำพาจากที่ทำงานมาตกที่บ้านอะไรแบบนั้น ก็ทำให้มีปัญหา ปัญหาอยู่ที่ตัวคุณไม่ได้อยู่ที่คนอื่นนะคะ ต้องแก้ที่ตัวคุณก่อนเนาะ แต่ว่าโดยรวมแล้วครอบครัวมีความสุขดีค่ะ แต่อยู่ที่ตัวคุณจะนำปัญหามาหรือเปล่า ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีพฤษภคะในเดือนพฤษภาคม 2568 North Node อนาคตของคุณอยู่ที่ช่วงนี้คุณทำอะไร เหมือนว่า คุณจะรู้ว่าตัวของคุณ คุณคาดหวังอะไร คุณตั้งใจทำอะไร มันเป็นช่วงของการส่งผล การกระทำในสิ่งที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ นั่นคือ อนาคต ที่มันจะส่งถึงอะค่ะ คุณมุ่งมั่นตั้งใจ คุณพยายาม คุณสู้บุกตะลุยก่อนหน้านี้ มันส่งผลในช่วงนี้ ที่จะเกิดโอกาสต่างๆ หรือความสำเร็จที่เกิดขึ้น จากความเพียรพยายามก่อนหน้านี้ของคุณ จากความที่อาจจะเจอบททดสอบ หรือมันมีปัญหาที่ต้องแก้ไข หรือ คุณอาจจะ มันมีเรื่องของการแบบได้แก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่างเนาะ แล้วรู้ว่าชีวิตของคุณควรไปในทิศทางไหน บางท่านอาจจะนำงานเก่าๆกลับมาทำใหม่ หรือ ใครที่เป็นปัญหาในเรื่องของสุขภาพร่างกายเนาะ ที่ว่าไม่สบายเจ็บปวดอดแอด หรือ เหมือนกับรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย ก็เป็นช่วงที่คุณ จะค่อยๆดีขึ้นและจะหายนะคะ เพราะไพ่ของคำว่าทรุดโทรมขึ้นมาต้องระวังในเรื่องของเก่าๆด้วย ซาทัน เรื่องของเก่าๆหมายถึงว่าเรื่องเก่าอาจจะ มาทำให้คุณเป็นปัญหาได้อีก ซาทันดาวเสาร์ดาวพระเสาร์ เป็นดาวเจ้าเรือนสุภาจรเข้าสู่ภพเรือน ลาภะ มีเกณฑ์มีลาภผลผลประโยชน์รายได้ อาจจะเป็นผลประโยชน์เก่าๆก็ได้ ที่อาจจะรอคอยเงินตกเบิกเงินต่างๆ มันมีโอกาสจะได้เงินจะได้บ้านจะได้ทรัพย์เพิ่ม เพราะดาวเสาร์ก็คือเป็นในเรื่องของบ้านในเรื่องของทรัพย์ใหญ่ๆ ก็มีเกณฑ์ที่มี อาจจะได้โปรเจกต์ใหญ่ได้งานใหญ่หรือได้ทรัพย์เพิ่ม มันมีในส่วนของ การเงินที่จะ มีมากขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามา ก็เป็นเรื่องของคุณอาจจะวางแผนไว้นานแล้ว หรือ อาจจะแปลได้อีกอย่างไพ่สองใบนี้อาจจะหมายถึงช่วงนี้คุณจะได้ซ่อมบ้านซ่อมรถ หรือต่อเติมบ้าน หรือบางท่านอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับการสร้างบ้าน หรือไม่ก็การต่อเติมการซ่อมแซมแบบนั้นจะดีมากๆ Transit Climate เป็นช่วงที่คุณจะรู้สึกดีขึ้น แล้วก็อารมณ์ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนาะ แล้วก็ คุณจะรู้ว่าชีวิตของคุณไปในทิศทางไหนในเดือนนี้มันจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง บางท่านช่วงนี้ มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจเนาะมันมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจ Full House Home บ้าน มีเกณฑ์มากๆที่คุณจะได้บ้าน มีเกณฑ์มากๆที่ตัวของคุณจะนำความก้าวหน้ามาสู่ตน การได้พยายามอะไรมาก่อนหน้านี้ หรือความพยายามของคุณ มันส่งผลในเรื่องของอนาคตด้วย สิ่งที่ผ่านมาคุณได้ทำอะไรอ่ะแล้วก็พยายามกับสิ่งไหนอ่ะ คุณจะรู้ว่า สิ่งนั้นแหละมันเป็นสิ่งที่ถูก แล้วก็ความพยายามนั้นเกิดผลสำเร็จในช่วงนี้ มันเหมือนผลิดอกออกผลในช่วงนี้ให้คุณได้เก็บเกี่ยวอะค่ะ มีเกณฑ์ที่การงานจะโดดเด่น จะมีคนรู้จัก จะมีชื่อเสียง แล้วก็ทำให้คุณได้รายได้ เป็นช่วงกอบโกยในเรื่องของรายได้นะคะ ผลผลิตผลิดอกออกผลหรือผลประโยชน์รายได้มันจะมีมากขึ้นกว่าเดิม จากความพยายามของคุณก่อนหน้านี้ในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็โดดเด่นเนาะในเรื่องของการมีบ้าน โดดเด่นในเรื่องของการบางท่านอาจจะได้ซ่อมบ้านหรือซื้อของเข้าบ้านหรือตกแต่งบ้านหรือต่อเติมบ้านในช่วงนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทาง ทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนม แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมา แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ